คุณเลือกกำหนดชีวิตตัวเองได้หรือไม่ ฝันอยากมีบ้าน มีรถ ปลดหนี้สิน มีเงินออม มีเวลาให้ครอบครัว ท่องเที่ยวโลกกว้าง คุณเลือกออกแบบชีวิตตัวเองได้แล้วหรือยัง หากวันนี้คุณมีความฝัน และมองหาธุรกิจผ่อนแรงที่ช่วยให้มีรายได้งอกเงยแบบไม่มีเพดานรายได้ เริ่มต้นวันนี้สิครับ กับโอกาสธุรกิจที่ดีที่สุดของ Nu Skin ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ยื่นใบสมัครเพื่อทำธุรกิจ ยื่นหนังสือแสดงความจำนงเพื่อทำธุรกิจ จากนั้นลงมือทำสามขั้นตอนพื้นฐานเพื่อความสำเร็จ นั่นก็คือ เข้าอบรม ใช้ผลิตภัณฑ์ และบอกต่อเพื่อนให้เห็นถึงโอกาสทางธุรกิจ Nu Skin เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นว่าที่สตาร์ที่เริ่มเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วล่ะครับ จากนั้นเพียงคุณบอกต่อเรื่องราวทางธุรกิจ จนพบเพื่อนสี่คนที่มีความฝัน และตัดสินใจสมัครทำธุรกิจกับคุณ สอนเขาให้ทำสามขั้นตอนพื้นฐานเช่นเดียวกับคุณ จนเขาทั้งสี่กลายเป็นว่าที่สตาร์เช่นเดียวกับคุณ คุณก็จะก้าวสู่บันไดขั้นแรกนั่นคือการเป็นสตาร์อย่างเต็มตัว ณ จุดนี้คุณจะมีรายได้กว่า สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน บันไดขั้นสองคือการสร้างสตาร์ ง่ายๆ เพียงคุณช่วยว่าที่สตาร์ทั้งสี่บอกต่อโอกาสทางธุรกิจต่อๆกันไป จนกระทั่งแต่ละคนได้พบเพื่อนสี่คนที่มีความฝัน และตัดสินใจสมัครทำธุรกิจร่วมทีมกับคุณ จากนั้นสอนเพื่อนใหม่ทั้ง สิบหก คนให้ทำสามขั้นตอนพื้นฐานเช่นเดิม จนพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นว่าที่สตาร์เพียงเท่านี้คุณก็ได้สร้างให้ว่าที่สตาร์ที่ติดตัวคุณทั้งสี่ก้าวขึ้นเป็นสตาร์เช่นเดียวกับคุณ ณ จุดนี้คุณคือผู้สร้างสตาร์ คุณจะมีรายได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน และบันไดขั้นสามคือขยายสตาร์ ทุกอย่างยังคงง่ายและผ่อนแรงเช่นเดิม เพียงคุณสอนให้ทั้งสี่สตาร์ที่ติดตัวคุณ ช่วยให้ว่าที่สตาร์ทั้ง สิบหก คน บอกต่อๆไปเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจ จนกระทั่งแต่ละคนได้พบเพื่อน สี่ คนที่มีความฝัน และตัดสินใจทำธุรกิจร่วมทีมกับคุณ จากนั้นสอนเพื่อนใหม่ทั้ง หกสิบสี่ คนให้ทำสามขั้นตอนพื้นฐานเช่นเดิม จนพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นสตาร์เพียงเท่านี้คุณก็ได้ขยายให้เกิดสตาร์เพิ่มขึ้นอีก สิบหก คนในทีมเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลานี้คุณจะอยู่ในฐานะผู้ขยายสตาร์ ซึ่งจะมีรายได้กว่า ห้าแสนสี่พัน บาทต่อเดือน ง่ายๆแค่นี้เท่านั้นเองครับ เพียงคุณเป็น star สร้าง star ขยาย star คุณก็จะมีรายได้กว่า ห้าแสน บาทต่อเดือน และหากเพียงคุณทำซ้ำเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง คุณก็จะมีรายได้กว่า หนึ่งล้านบาทต่อเดือน เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง คุณก็จะมีรายได้กว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเดือน เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง คุณจะมีรายได้กว่า สองล้านบาทต่อเดือนทันที และคุณสามารถทำซ้ำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ซึ่งก็จะทำให้คุณมีรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดจากธุรกิจนี้ Nu Skin จึงเป็นธุรกิจช่วยคุณผ่อนแรง มั่นคง และมั่งคั่ง Nu Skin เพื่ออิสรภาพทางการเงิน เวลา ไลฟ์สไตล์ที่แท้จริง